พามาดูจักรยานเด็ก อยากซื้อเนาะ อยากซื้อให้ลูก พาไปปั่นออกกำลังกาย อันนี้ 799 โอ้ มีแบบขนาดเล็กด้วยนะ ตีขี่ได้ไหมเนี่ย กี่บาทนี่อันนี้ 119 ไม่แพงเนาะ เอาไปให้เด็กปั่นเล่น พับเก็บได้ด้วยแหละ แบบนี้พับได้ พับได้ นี่ไง เออ พับเก็บได้ น่าซื้อเนาะ แบบรุ่นใหญ่